กราบสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศ สาวบัวกราบสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ กามื้อนี้สาวบัวก็ได้มากับบ่าวแอ กับบ่าวไซเนาะกับสาวนวลกับ ทีมงานเฮาคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกามื้อนี้ก็มี ผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวแอเนาะ ที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางบ่าวแอเนาะได้ซื้อข้าวไปให้ พ่อตู้พรพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวสิไปยินดีเนาะทั้งครอบครัวของ พ่อตู้พรพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวพาไปเบิ่งไปชมเนาะว่าบ่าวแอชื่อ หยังแน่มาให้ทั้งครอบครัวพ่อตู้พรเนาะเดี๋ยวสาวบัวพาไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องกะโอเคเนาะไปเบิ่งไปชมกับเคเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสาวบัวก็ได้มาฮอดเฮือนซาน ทางพ่อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว สาวบัวพาขึ้นไป สบายดีพ่อสบายดี โอ้ย มื้อนี้ก็ อยู่เฮือนนี่เนาะพ่อเนาะ
บ่
โอ้ย
อยู่เพื่อน
มามื้อก่อนน่ะ ไปใช่พ่อไปลำนาบ่
มารับจ้างดำนา
โดยเลยวันเท่าไรพ่อ
วันอาทิตย์
วัน50ไปคู่มือบ่
กูมื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้เขาอย่าจ้างแล้ว
เพิ่นแล้วล่ะบ่
แล้ว
โดย กะทั้งเอื้อยก็บ่ได้ลกก้าบ่
บ่
บ่ได้เขาบ่ได้จ้างนะ
บ่ไหวเขาจากมีน้ำ
โดยเพิ่นก็
มื้ออื่นนี่ก็สิเลาะหาแล้วคันมีผู้จ้างแล้วดำ คันบ่มีเลย ยาแล้วบ่มี
ไกลบ่พ่อ
ไกลพุ่นเลย
ขี่รถบ่ย่าง
ย่างเอานี่แหละเอาใช้กับรถก็บ่มี
หลบมีหญ้าไว้
โดย กะห่อข้าวบ่หรือว่าเพิ่นเลี้ยงพ่อ
เขาเลี้ยง
เพิ่นเลี้ยงเนาะ
กินเขา
โอ้
ไปจักคนพอหลายคนบ่
กินน้ำเขา 4-5 คนนี่แหละวานนี่ก็5 คน
โดย ถ้าบ่ไปก็บ่ได้เนาะ
บ่ไปก็บ่ได้กิน
โดย
คือมันนี่แหละนี่ คนชื่อมาให้นี่ก็โอ้จะทุ
ดีใจเนาะ
ให้อายุมันคนยืนแล้วได้กินยอม
โดย โดยเอามือลงก่อนก็ได้พ่อ กะข้าวเอามาให้รอบ ก่อนนั่นเบิดเด้อบ่พ่อ
บ่หมดดอกพุ่นเด้
เด้
ยังอยู่เนาะ
ห่อไว้ยังบ่ได้มาเลย
ยังเดิน
ยังบ่ได้มา
หากมานั่นถ้วยนึงบ่ฮอดถ้วยจำครึ่งถ้วย
โดย ไปหนึ่งแมลงบ่
โดย
ได้ยังกินแมลงใช่พ่อ
บ่มี
นี่แหละ
บ่มีหยัง บ่ได้หาหน่อไม้บ่
บ่เด้อบ่มีหยังใส่นี่
อ๋อบ่ได้ไป จะไปหาแต่แรกนี่แหละดิเห็นแหกยืมแหเขา
โดย
ยืมแหแล้วก็ไปตึกเอาหอยเอากระปู
ปลากะไล่อยู่บ่
บ่มีปลาทางนี้ยอม
บ่มีป่าเด้อ
บ่มีเนาะ
โดย
มีหยัง
ตึกเอากระปูเอาหอยนี่แหละ
เป็นห้วยบ่เป็นหนอง
เป็นจุลุกจุลิกน้ำชอบไปนี่แหละ
โดย
มันบ่มีน้องบ่มีไหบ่มีนา บ่มีบ่อนหากิน
ลำบากเนาะ
โอ้ลำบากทรมานรับจ้างตลอดบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า
บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะ
บ่ละคันหยุดก็บ่มีกิน
โดย บ่ได้เปลี่ยนกันไปบ่พ่อ
บ่ได้เปลี่ยนเลยลูกมันบ่อยู่
โดยบ่มีนมให้กินเนาะ
โอ้บ่อยู่เนาะ
โดย
ทุกข์ขนาด คันมีให้มีหน้าก็บ่อุกดอก
โดย กะ
นี่ก็คออยู่น้ำดินเพิ่น
โดยบัดญาติพี่น้องทั้งพ่อได้สะบ่มีบ่
เขาตายมาแล้ว
เพิ่นเสียแล้วเนาะ
โดย
โดย
บ่มีนะ
ทางไฮ่นาบ่มีเลยบ่พ่อทางไฮ่นาทางญาติพี่น้องของพ่อ
มีก็เห็นอะไรเขาก็บ่คุมกินเขาก็หลายคนอยู่
โดย
คนมี
ทางผู้นั้นบ่
โดย
โดยทั้งพ่อกับเพิ่นบ่ได้แบ่งให้เลยบ่
บ่แล้วเขาบ่ได้แบ่งให้เลย
แบบไผอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ก็ได้บ่
อยู่นำสมมุติว่าอยู่นำพ่อนำแม่เดี๋ยวนี้อยู่นำแม่เขา กินของแม่เขาแบ่งให้
โดย
พ่อนี่บ่มีแล้ว
ทั้งญาติพี่น้องทั้งพุ่นกะเพิ่นก็บ่มีบ่พ่อ
บ่มีคือกัน เขาก็จะจกจะจอบ่คุมกินบ่ชบบ่มีแล้วล่ะ
ไฟอี
พยายามย่างมือหาเขาพุ่นแหละ
พรบ่
ขอนำเขาเลยนะบ่มีในดิน
เลยโดย
ขาดตัวนี้ทรมานกันนะ
ขาดข้าวนี่เนาะ
โดย
แต่มื้อนี้ก็ดีใจเนาะพ่อเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวเอเพิ่นได้มาช่วยเนาะ
โอ้ ได้กุม2-3 เดือนหมดแล้ว
นี่เห็นบ่
โดย
2-3
ตอนเช้าก็บ่ได้กินอดเอา
เดือน ไปกินใช่จ้ะพ่อ
กินบ้านรับจ้างเขาพุ่นแหละ แต่ละมื้อบ่ชูกินดอกตอนเช้า มีแต่กินตอนเที่ยงกับตอนแลง
โดย
ใช้กินแต่น้ำบางหยัดนี่นะ
ประหยัดบ่
โดย
โดย
บัดบ่มีแล้วก็ แกงหน่อไม้ก็กินได้ดอกแล้วชดแต่น้ำหน่อไม้
บ่เมื่อยบ่ซะพ่อ
เมื่อยก็อดเอาแล้วมันบ่มีจึงไล่หาไป
บัดนี้มีแล้วก็กินแล้วบัดนี้
โอ้
กินเต็มที่เลยแล้วพ่อ
โอ้กินเต็มที่ที่มันยันหมด หมดนั่นลูกเห็นทรมานแล้วจะหาใช่
โดย
ลูกก็ตื่นมาเช้าก็กินข้าวแล้วได้อีกหน่อย
แบบหย่ำบ่หย่ำให้เพิ่นบ่
บ่ได้ยำเลยกิน
เพิ่นกินเป็นมิตรแล้วล่ะบ่
โดย นี่ก็ลุกแต่เช้าก็นึ่งแต่เช้า พอได้ปาดมัน แม่มันกินแต่เช้า
กินได้จ้ะบัดพ่อบ่ได้กินเลยเนาะ
บ่ได้กินข้าวเช้า
ให้เมียกินกับลูกกินกับพ่อก็ ดีใจเลยเนาะ
ดีใจแล้ว
ดีใจอ๋อ
บ่ขาดข้าวแล้วดีใจ
โดยให้เมียกินเนี่ยก็ดีใจเลย
ดีใจอยู่
นี่ก็คิดที่ต้นทั้งหมดแล้วบ่ได้กินข้าวยามันเอ้ย จะกินอิ่มกับลูก คนนี้บืนไปหา
ก็ดีใจเนาะ
โอ้ ไปขุดให้หน้าคันเขาจ้าง
คุให้นะ
เมาเลยบ่พ่อ
อืม
อะไรเมาแล้วเขาจ้างให้ละแสน
ให้หนึ่งกันบ่
เพื่อจะแล้วให้หนึ่ง3 มื้อ 4 มื้อ
แบบให้ใหญ่บ่
ใหญ่ตอนนี้หกแบบนี้เลย
โคคือกันนี่แหละ
มันเป็นเขาไปจ้างเนาะ
โดดนี่
เฮาก็ทางให้เพิ่นพร้อมบ่พ่อ
ทางพร้อมก้นหักไม้พร้อมปานคันให้พร้อมขุดเลียนบาท
โดย
เพื่อจะแล้วให้หนึ่งมันธรรมดา เฮ็ดแล้วมันมีข้าวกิน
แบบเฮาเฮ็ดเอาเงินเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้เอาข้าวให้เฮาบ่
บ่ มีแต่เอาเงินให้ละแสนให้ละแสนแล้วก็ ซื้อ ก็ไม่ได้ซื้อยังซื้อแต่เขา
ก็เฮ็ดตลอดเนาะถ้าบิดลำก็คือเกี่ยวเนาะพ่อเนาะ
โดย
รับจ้างเกี่ยวถ้ารับจ้างเกี่ยวได้วันเท่าใดพ่อ
อันนี้เขาสุกวันนั้นก็ชิบหาจ้างเกี่ยวเลย
วันเท่าใดรับจ้างเกี่ยวพ่อ
วัน50คือกัน
วัน50คือกันเนาะ
โดย
ก็ห่อข้าวไปคือกันวัน50
หาเขาแล้วหาเขาเขาเลี้ยงทั้งหมด
แล้วพ่อเอาหยังไปกินพ่อห่อข้าวไปแต่ละมื้อ
มันมีเลย อย่างนั้นก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เห็นตะกแตนตั้งอย่างแล้วก็จับเอาใส่ถุงยาง นั่นแหละคั่วกิน
โดยโดย
นั่นก็ตำแจ่ว ถือไปก็บ่ได้ไปช่างก็จำแจ่วนั่นแหละ
โดย
ความทุกข์ทรมานขนาด เกิดชาตินี่โว้
สาธุ
จนหาย
โดย
มันมีข้าวกินจนนั้นจนหาย
ผู้เมียนี่บ่
หายแล้ว มา
พ่อบ่ให้นะ
ดอกมันไม่จักเนี่ยฮะมันมีพระจ้าง
โดย
คันมีผู้จ้างมาบุกดอก ไปเฮ็ด
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
หมดแล้วก็ดาวเอาเงินก่อน
โดย พอได้มาซื้อกินก่อนเนาะ
โดยเอาแต่50ก่อนตัว50จงไว้ก่อน
โดยโดย
นั่นแหละ บ่หาก็บ่ได้เลย
ก็ลำบากพอสมควรเนาะ
โอ้ลำบากทุกข์ขนาด
ก็ได้ลูกผู้เดียวเนาะ
เนาะ
เลิกแล้ว
ก็ยังสิเอาอีกอยู่บ่พอ
บ่แหละบ่เอาหมู่กุม
พอแล้วเนาะ บ่กุ้มลูกกุ้มเต้าแล้วเนาะ
โอ้
เฮาบ่มีไร่บ่มีนาให้ลูกเต้าเนาะ
บ่มีให้มีนะ คันเขาไม่เท่าพอเท่ามีให้มีนาก็บ่อุกดอก
โดย
ชาวเอา
ก็เฮ็ดนำกันเนาะแต่นี่เพิ่นก็บ่มี
เนาะ นี่ก็บ่มี คาโล โอ้
บ้านเกิดพ่ออยู่ไสซะพ่อ
บ้านก็ตันบ่ไหลพุ่น
โดย
มาชูเมีย
มาชูนำเมียเนาะ
เนาะ
เมียก็
ทุกข์คือกันแล้วจะเอากันได้
โดย
เขาคนหังก็มาหันเอาเขาดอก มันมีจังแต่งก็
โดย นี่พ่อก็ได้แต่งบ่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่งเลย
แบบมันอยู่นำกันซื่อๆเนาะ
เนาะ คอก็ยังไม่ได้คอ
นี่บ่
เนาะ มีเงินนี่แหละ
แบบทั้งแม่เฒ่ากับเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่แม่พ่อ
ว่าคือกันนั่นแหละเพิ่นว่าผิดผิดผิดของคือกันนั่นแหละแต่เฮ็ดได้บ่มี ซอกหาเงินแบบนี้มันจะคุ้มบ่หมู่ตัวหนึ่งหมู่ก็ โตเท่าไรเดี๋ยวนี้น้อยๆก็โตละ1,000 บาท
โดย
บ่เห็นเงินบาทจะเป็นอะไรเงิน1,000 บาท จนบ่จักแนว
โดย
เคยเห็นเคยปลายเลยก็ใครดอก ก็ว่าเงินบาทเงินพันบาทไม่ได้เด้ อยากจับอยากบายบางเด้
พ่อยังบ่เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น
ยังบ่เคยได้จับได้บายเนาะ
บ่แล้วบ่ได้ไปใส่
โดย
อยู่แต่ในบ้านนี่อยู่แต่ในโคกในดงนี่
อยู่โคตรดงมีอ่ะ
โดย
สิมีไปสั่ง
มือหนึ่งก็หาได้ จักแสนพอ ทางพอหาแต่ละมือพอ
แต่ละมือมันฮอดแชนแต่ละมือ
หานบ่
ฮอด คันเขาจ้างดำหน้าก็ มือ50 หมดมือ
โดย
มือนี้50เป็นแสน
โดย
นั่น
ซำลูกใหญ่ยังว่าแบบว่า สับเปลี่ยนกันเนาะ
ดอกคันลูกในนี่ก็ใคร
ก็ให้เมียไปแน่พ่อไปแน่แบบ
นี่มันไปบ่ได้ยาก
ก็เบาแบบแบ่งภาระกันไปนำ
อันนี้ยากลูกน้อยก็บอกเมียเฮ้ยเจ้าลูกกาใกล้ๆนี้เอาลูกแน่เวลาลูกนอนเลย ลูก
พอได้เนาะ
พอได้ตื่มใช่กัน
โดย
พอได้ซื้อข้าวกินนี่แล้วมาขาดข้าวกินนี่ใครได้พออยู่ได้
โดย
ขาดข้าวกินแล้วป้าโด
น้ำนี่ยังว่า
น้ำยามนี่ เอาใส่ก็ได้ยามเดินหานี่ก็ป้าโด
โดย แต่ขาดข้าวนี่มันลำบากเนาะพ่อเนาะ
โอ้ลำบากขนาด
โดย
จักสิไปหาใส่ ไปบ้านนั่นก็บ่หานไปบ้านนี้ก็บ่หาน
โดยโดย
คือก็ว่าโอ้คนทุกข์มาแล้วได้มาขอข้าวกิน จึงมาหานไป
โดย
เป็นเวียกเป็นงานบุญชิ้นเขาจนไปบ่ไปหา ย้อนบ่มีนี่แหละก่อน
โดย กะไข่ก็เบิดได้เนาะพ่อเนาะเบิดแล้วบ่
โดย
เบิดแล้วเนาะ มาม่าก็เบิดแล้วบ่
มาได้เลยไม่ได้ซื้อมา
รอบก่อนน่ะบ่มีบ่
มี
บ่มีเนาะ
มีแต่นมนั่นบ่
โดยโดย
นะ
โดย
นมเล็กแต่ซอย
ก็เบิดแล้วบ่
ยังกล่องนึง
ยัง นั่งก่อนหนึ่ง
โดยพ่อก็ได้กินอยู่บ่
กิน
โดย ก็มื้อนี้ก็ดีใจเนาะ
ดีใจ
ลูกก็มาดีใจน้ำพ่อน้ำที่มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวเอเนาะเพิ่นได้เข้ามาช่วย ก็ดีใจเนาะพ่อเนาะ
โอ้ดีใจนะ
ดีใจบ่เอ้ย
เออดีใจอยู่
ดีใจโดย ก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็ลูกก็สิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อพ่อเด้อ
มี
โดย
จ้า
ใหม่ใหม่เลยเนาะ
โดย
มีใหม่เอาเสียมัน
อยากกันนะ
ขอบใจละลายเด้
นุ่งแน่ละหัวละซ่าแล้วมีอย่าง
อ ละลายเด้อลูกเด้อให้อยู่ดี
โดยโดย
เห็นมีแห่เด้อ
มีแห้ง
จ้า
ให้เจ้าไปตลอดปลอดภัยให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มัน อายุมันคนยืนเด้อลูกเด้อ
โดยเจ้าสบายดีพ่อสบายด
สบายดี
ี ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็ได้ขึ้นไป ยินดีทางครอบครัว ของพ่อเนาะ เพิ่นก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ บ่ค่อยมีข้าวเนาะ กะบางมื้อเพิ่นกะ อดพ่อแม่พี่น้อง ก็อดตอนเช้าเนาะก็กินตอนเที่ยงหรือว่าตอนแลง กะปะให้ลูกให้เมียเนาะได้กินข้าวพ่อแม่พี่น้อง กะเพิ่นก็ว่าให้เมียกับลูกได้กินข้าวเพิ่นก็ดีใจแล้วพ่อแม่พี่น้องทางพ่อว่าเนาะ ก็น่าสงสารอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็ทางพ่อก็ไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะ กะสาวบัวก็มาดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องที่มีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวเอเพิ่นได้เข้ามาช่วยซื้อข้าวเนาะ ให้ทางครอบครัวเพิ่น กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตาม สาวบัวเนาะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวพอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี